ครับ
ติดต่อมาจาก Lazada Shopping ออนไลน์ทางเราเป็นผู้ดูแลร้านค้าใหม่ค่ะ ไม่ทราบว่าร้านค้าทราบวิธีการอัปโหลดเอกสารไหมคะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
สำหรับสิทธิพิเศษร้านค้าใหม่ อาทิเช่น 0%ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม และ 0%คอมมิชชั่น สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท คูปองส่งฟรี คูปองส่วนลดเพื่อเพิ่มยอดขายจาก Lazada และอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ทราบว่าร้านค้าทราบวิธีการอัปโหลดเอกสารไหมคะ
เชื่อไหมว่าผมคุยกับ AI ของ Lazada อยู่นะครับ มีการโทรมาแล้วก็มีการให้พูดคุยด้วย แล้วก็รอให้ฟังผมพูดจบ แต่ผมจับได้ว่าเป็นเสียง AI แต่เหมือนเสียงคนจริงๆมากเลยครับ
หากมีปัญหาหรือคำถามเพิ่มเติม ร้านค้าสามารถติดต่อไปที่ 020180200 ได้เลยค่ะ
แล้วสรุปคุณต้องการให้ผมทำอะไรครับ
หากร้านค้ายังสนใจลงขายสินค้ากับ Lazada สามารถเช็ควิธีการเริ่มขายสินค้าได้จาก SMS ที่ส่งไปยังเบอร์มือถือที่ใช้ลงทะเบียน หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ Official ของ Lazada ได้กดเพิ่มเพื่อน และพิมพ์ Line ID @lazadaseller หรือติดต่อได้ที่ 020180200 ขอให้สนุกกับการขายสินค้าบน Lazada นะคะ ขอบคุณค่ะ
AI โทรมาจาก Lazada แล้วผมก็เอ๊ะทำไมไม่เหมือนคนคุยเลย ปรากฏเป็น AI จริงๆ แต่เสียงเหมือนมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าให้รู้นะครับว่าเทคโนโลยีมันไปถึงขนาดนี้แล้ว